ความพิเศษของมะพร้าวอันนี้เนี่ย วันนี้เจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับเทปนี้เราจะมารีวิวนะคะน้ำมะพร้าวกันท่านผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่ในมือนี่เป็นมะพร้าวนะคะความพิเศษโดดเด่นทำไมถึงว่าวันนี้จะมารีวิวมะพร้าวลูกนี้มันแตกต่างยังไงกับมะพร้าวทั่วไปนี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่มันมีหัวจุกนะคะที่เปิดเหมือนกับฝาไอ้นั่นนะคะกระป๋องโค้กเลยค่ะเก๋มากเมื่อวานเมานิดนึงว่าเมื่อวานไป M&S มาแต่จริงๆแล้วเราก็เคยกินแล้วมะพร้าวลูกนี้อย่างนี้เลยนะคะเพราะว่ามันมีขายมาก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะเจอครั้งแรกเนี่ยที่ M&S วันนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องรีวิวอันนี้นะคะเพราะว่าเราไม่เคยรีวิวให้เพื่อนๆใน FC ผู้ติดตามลูกคุณหนู UK ได้ชมกันเลยนะคะที่ Mark and Spencer เนี่ยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังของที่นี่มีขายค่ะนะคะลูกเนี้ยตกอยู่ที่120 บาทนะคะ4 3 12 ลูกละ3ปอนด์ค่ะท่านผู้ชมค่ะจัดว่าเฮ้ยก็ถือว่าแพงนะเพราะว่ามันเป็นลูกเอียดนะคะลูกเล็กนิดเดียวบ้านเราเนี่ยขายเท่าไหร่20หรือว่า30บาทอะอย่างแพงสุดอะให้แพงสุดอะเมืองท่องเที่ยว50บาทก็ว่าไปนะคะแต่ว่าอังกฤษขายอยู่ที่ลูกละ120นะคะถามว่าทำไมถึงแพงอะเพราะว่าความเก๋อยู่ตรงนี้ไงคะเพื่อนๆขาเป็นเหมือนกระป๋องโค้กเลยอะแล้วที่สำคัญเพื่อนๆมันเป็น product from Thailand นะคะนี่ product of Thailand แล้วก็แพ็ค ที่สเปนนะใครที่บอกว่าเนี่ยอังกฤษแบนกะทิไทยแบนผลิตภัณฑ์มะพร้าวไทยโนจ้ะนะจ๊ะผลิตภัณฑ์มะพร้าวไทยยังสามารถซื้อได้นะคะ เนาะก็ไม่รู้สิแบนไม่แบนแต่ดิฉันก็ซื้อมาประจำอ่ะนะคะ Product of Thailand แล้วแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตอีกนะคะอีกเด้อนะคะใครโลกสวยก็ว่าไปแต่วันนี้ดิฉันไม่สนสวยไม่สวยแต่ดิฉันจะรีวิวมะพร้าวค่ะ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะลองอ่านก่อนนี่เขาบอกว่า Product of Thailand แล้วก็แพ็คส่งไปแพ็คที่สเปนนะคะแล้วที่สำคัญมันคือ fresh coconut นะหมายความว่ามะพร้าวสดนะคะ drinking coconut มะพร้าวที่ใช้ดื่มค่ะไม่ใช่มะพร้าวแกงนะคะแสดงว่าจะต้องเป็นมะพร้าวอ่อนค่ะคงไม่ใช่มะพร้าวแก่นะคะ <laughs> โอเคออร์แกนิกด้วยเธอนี่ข้างในข้างล่างมันนี่มันจะมีตรงตูดมันนี่มันจะมีหลอดที่เขาแพ็คมาให้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเก๋ไหมล่ะนะคะ ปุริเย่มากแล้วก็แบบว่าแพ็คมีแบบว่า อธิบายรายละเอียดย่อยยับเลยว่ามาจากไหนอะไรยังไงส่งแพ็คที่ไหนบริษัทไหนโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่าพูดพร่ำทำเพลงเยอะอุ๊ยอยู่ใหญ่ นี่หลอดมันเนี่ยน่ารักมากเพื่อนๆ หลอดเล็กอะค่ะ เฮ้ยเราแบบว่าเมืองไทยนึกถึงตอนเด็กๆนะเคยแบบว่าไปซื้อมามะพร้าวที่สวนแถวที่สมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรเนี่ยถูกมากตกลูกละประมาณ10 บาทอะไรประมาณนั้นเองนะคะไม่รู้ว่า เดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างโอเคเพื่อนๆนี้เปิดออกมาแล้วน่ารักมาก ดูดิ ดูสิคะ เขาทำมาแล้วนะคะ ปลอกเปลือกออกมาแล้วแล้วก็มีนี่ มีตราประทับอยู่นี่ออร์แกนิก genuine นะคะ หมายความว่ามะพร้าวจริงๆเดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่า เอ้ยกลัวเล็บหัก เธอ เก๋มาก ไอ้ อุ้ยเก๋อะดูนี่ มีรูตรงนี้เพื่อนๆเห็นนะ รูกระติดเดียว เห็นไหมฮะ รูติดหนึ่ง ไว้สำหรับแยงหลอด ก็ยืดหดได้ด้วยจุ๊บ เหมือนไม้กระบองซุนหงอคงเธอ เราก็จะเสียบลงรูนะคะ เจาะมันเลยลงรูโอ้ย ปุ๊บอู้แต่เนื้อท่าทางน่าจะแข็งเพื่อนๆ อร่อยค่ะแต่ว่ามีความเหมือน รสชาติไม่ได้หวานแบบว่าเอาจริงๆสามารถหาซื้อได้ที่เมืองไทยหวานกว่านี้ยังมีหวานธรรมชาติอะนะ แต่ก็คือได้อยู่ค่ะมีความเป็นแอบเหมือน มีความเป็นรสชาติเหมือนค่อนข้างกะทิอะนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวพอเราดูดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา เปิด หัวมันออกนะเฉาะหัวมันออกมาดูว่าเนื้อข้างในมันเป็นยังไง หมดเกลี้ยงค่ะ โอ้ยชื่นใจ ชื่นใจ ชื่นใจมะพร้าว ดูเนื้อดีกว่าเดี๋ยวเฉาะดู อุปกรณ์ในการเฉาะมาแล้วค่ะนี่เลยค่ะอีโต้มีดใหญ่ๆนะคะจะเป็นนางแก้วหน้าม้ามณีรัตนาเต็งตุเลงตุเลงนะคะเฉาะเฉาะเฉาะนะคะเฉาะมะพร้าวให้เหมือนกับการเฉาะ กะโหลก อ่ะใช้ตรงหัวมันนะ เรามาเปิดให้ดู ถูกปะ ไม่รู้ทำเป็นหรือไม่เป็น ถูกปะ เคยเห็นแม่ทำแกจะทำตรงเนี้ยตีตรงหัวมันเพราะหัวมันอ่อน แต่ทำไมมันถึงไม่เนี่ยเธอ ค่อนข้างหนามากเลยอะ ไม่แตกเว้ย อู้เริ่มออกละ ได้ละมันจะต้องเฉาะแรงๆเพื่อนๆเห็นนะ เราอยากรู้จริงว่า ข้างในเนี่ย เนื้อมันจะนิ่มเปล่า เปิดออกละไอ้ โอ้โหเนื้อแม่งโคตรแข็งโป๊กเลยเพื่อนๆได้ละ โอ้โห แม่งโคตรแข็งโป๊กเลยอะ อ่ะ เอ๊ะ ปลาหัวหมาแตก อุ้ย โอ้โห ดูดิ เนื้อแข็งโป๊กเพื่อนๆ มันๆด้วย เป็นคนหนึ่งที่ชอบกินเนื้อมะพร้าวมาก มันนี่ค่ะ เห็นไหมเธอ ว่าเดี๋ยวต้องเอาช้อนขูดอ่ะ แล้วก็กินที่เหลือน่าอร่อย อร่อยชอบได้อยู่120 บาทไม่แพง โอ้โห เฮ้ยแต่ข้างในมันก็นิ่มอยู่นะเพื่อนๆ ข้างในนิ่มอยู่ ข้างในนิ่มอยู่เธอ ต้องใช้ช้อนขูดอย่างเงี้ย ฟินโคตรๆเลยค่ะ ขูดให้หมดอย่าให้เหลือ เสียดาย ดูดิ เนื้อแบบเยอะอ่ะ นุ่มมากเพื่อนๆ ใช้ได้อ่ะ ขูดให้หมด ตรงตูดมันอ่ะมันจะนิ่มมากเพื่อนๆเป็นมะพร้าวอ่อนตรงข้างบนอ่ะโคตรแข็ง ตรงเนี้ย แข็ง ข้างล่างอ่ะมันจะอ่อน แข็งดิฉันก็ชอบกินค่ะ อร่อยได้ใจเลยอ่ะ ต้องใช้ช้อนแซะหรือว่ามีดแซะก็ได้ ดูดิ ใช่แล้วเพื่อน อร่อยฮะ อร่อยมาก แงะออกมานะดูเธอ ดูดิ นี่คือแบบว่า เลิศมาก อืม อืม คุ้มเลยแหละ ได้กินทั้งน้ำแล้วก็ได้กินทั้งเนื้อด้วย ส่วนตัวชอบกินแบบเนี้ยมากกว่ากินน้ำมะพร้าวที่มันเป็นกล่องที่ขายในอังกฤษนะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นกล่อง เราไม่รู้ว่ามันผสมอะไรมาบ้างอะมันส่วนใหญ่บางแบรนด์อย่างเนี้ยมันไม่ใช่ มะพร้าวแท้มันผสม น้ำตาล เติมน้ำตาลเพื่อนแต่บางแบรนด์ก็ coconut จริงๆอะแต่รสโคตรเปรี้ยวเลยบางแบรนด์ อันเนี้ยอร่อย ได้กินเนื้อด้วยไงเราชอบเนื้อ อืม อิ่มเลยค่ะ อืม หอมอร่อยละ